अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ।อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็background เดิมอีกแล้วนะทุกคนค่ะนะ และในวันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องเนาะอายุมากกว่าแฟนนะคะ เป็นไปได้ไหมที่เขาจะจริงใจกับเรานะคะ อันนี้คือพูดถึงหนุ่มปากีสถานเนาะที่แบบยังอายุน้อยๆนะคะ แล้วก็ไปคบกับแบบคนที่อายุเยอะกว่า ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เขาเนี่ยอายุสักยี่สิบห้าอะไรเงี้ยทุกคนค่ะแต่เราเนี่ยสามสิบห้าอะไรเงี้ยคือมันรอบนึงเลยนะทุกคนค่ะเหมือนแบบเอาถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบ เอ่อ ก็คือรอบนึงก็คือหมายถึงว่าเป็นแม่เป็นลูกกันเลยอะไรประมาณนี้นะทุกคนค่ะนะ จริงๆแล้วเนี่ยคำถามนี้ทุกคนค่ะคือถามกันเข้ามาเยอะมากนะแล้วก็ขวัญจะบอกไว้นะคะว่าจริงๆแล้วอายุนะทุกคนค่ะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบสำคัญอะไรนะทุกคนค่ะมันสำคัญอยู่ที่ว่าคนสองคนเนี่ยหลังจากที่ แต่งงานกันมาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่านะคะมันจะจูนเข้าหากันได้หรือเปล่าจะเข้าใจซึ่งกันและกันหรือเปล่านะคะนะคือจริงๆแล้วอายุอ่ะมันเป็นเพียงแค่แบบตัวเลขมันเป็นเพียงแค่สิ่งสิ่งหนึ่งที่วัดว่าอ๋อคุณอายุเท่านี้นะคุณจะต้องแบบมีภาววุฒิภาวะเท่านี้นะมันก็แค่วัดแค่นั้นเองนะทุกคนขามันไม่ได้วัดถึงว่าคุณจะเป็นนิสัยยังไงคุณจะมีทัศนคติแบบไหนคุณจะเลี้ยงดูครอบครัวได้หรือเปล่านะคะบางคนอายุน้อยๆนะคะเขาแบบเลี้ยงดูครอบครัวได้แล้วอะทุกคนค่ะเอออายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอย่างเงี้ยคือหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเรื่องของอายุนะมันมันมันคือตัดออกไปได้เลยนะทุกคนค่ะมันอยู่ที่ว่าเขาคิดยังไงกับเราเขาเขาเขาดีกับเราไหมเขา สามารถที่จะปกป้องดูแลเราได้ไหมเขาสามารถที่จะรับผิดชอบชีวิตของเราได้ไหมแค่นั้นเองนะทุกคนค่ะอายุเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลยนะคะนะเพราะว่านะคะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะถามกันเข้ามาเนาะว่าถ้าเขาอายุน้อยกว่าเราเนี่ยจะทำยังไงนะคะคบกับหนุ่มปากีสถานอยู่เนี่ยอายุเขายังยังน้อยกว่าเราเลยเขายังเด็กอยู่เลยแต่ว่าความคิดเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะทุกคนค่ะคือไม่มั่นใจเลยนะคะว่าเขาจะจริงใจกับเราเขาจะ อยากจะแต่งงานกับเราจริงๆเพราะว่าเราก็เอ่อไม่ใช่ว่าจะไม่เคยแต่งงานมาก่อนจะไม่เคยมีลูกอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ใช่สาวโสดเราก็ไม่ใช่แบบว่าเอ่อเป็นสาวเอ่อ บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเคยผ่านการแต่งงานเคยมีลูกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับเราได้หรือเปล่าเขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่าหรือว่าแค่แบบ มาหลอกเราแค่แบบคุยเป็นทางผ่านคุยแก้เหงาอะไรประมาณนั้นทุกคนค่ะคือหลายๆคนก็แบบอยากจะรู้ถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะนั่นแหละเหมือนที่ขวัญบอกนะทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอายุนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ส่วนประกอบที่สำคัญเนาะมันสำคัญอยู่ที่ว่าคนสองคนนะคะจะเข้าใจกันไหมจะดูแลกันได้ไหมนะคะนะ และนะคะขวัญจะแนะนำว่านะไม่ต้องคิดเยอะนะคะไม่ต้องคิดมากนะทุกคนค่ะนะคิดได้แต่ว่าคิดให้มันพอดีนะทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าเอามาเป็นประเด็นแบบโอ้ยเดือดเดือดเนื้อร้อนใจกระวนกระวายอะไรขนาดนั้นนะทุกคนค่ะบางทีเนี่ยคือขวัญเข้าใจแหละว่าเรื่องของอายุบางทีคือแบบอายุสี่สิบห้าสิบแล้วยังแบบ เออก็แบบมีหนุ่มๆไปจีบอะไรเงี้ยคงจะคิดว่า ผู้หญิงที่อายุเยอะๆเนี่ยคือเขาทำงานมาทั้งชีวิตเขาคงจะมีเงินเก็บมีคือแบบเอาง่ายๆว่าแบบเป็นสายเปย์อะไรเงี้ยนะจริงๆแล้วคือคนเรานะมันมันก็คิดได้หลายแง่มุมนะทุกคนค่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวเสมอไปหรอกว่าจะแบบจะเป็นสายเปย์เด็กอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะบางทีเขาอายุน้อยกว่าเขายังรู้ว่าควรจะทำยังไงนะคะควรจะเอ่อพูดยังไงควรจะคิดยังไงควรจะแบบปฏิบัติตัวกับเรายังไงนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอายุมันก็ไม่ใช่สำคัญนะเขาจะน้อยกว่าเราจะน้อยกว่าเราจะมากกว่าเขาหรือเขาจะน้อยกว่าเราก็ช่างนะทุกคนค่ะมันอยู่ที่เราเนาะ และนะคะเอ่อหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าถ้าสมมุติว่าอ่าเนาะอาจจะมีประมาณเคสประมาณว่าแบบเอ่อเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยนะคะไปคบกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลัวว่าเพื่อนแบบจะมาล้อว่าโอ๊ยเนี่ยคบเด็กเหรอเธออะไรอย่างเงี้ยสายเปย์หรือเปล่าอะไรเงี้ยเปย์เด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยขวัญจะบอกว่าอีคนที่มันคิดแบบนั้นก็ปล่อยมันไปเถอะนะทุกคนค่ะนะเรามีความสุขที่จะให้เรามีความสุขที่จะแบ่งปันมันก็เรื่องของเรานะทุกคนค่ะเราไม่ได้ไปขอเขาแบบเอามาให้คนที่เราอยากจะให้สักหน่อยนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปคิดมากนะทุกคนค่ะเรื่องของอายุก็ช่างหัวมันเถอะนะทุกคนค่ะปล่อยมันไปนะคะอายุมันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขนะคะมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะทำตัวยังไงทุกคนค่ะบางคนเนี่ยอายุน้อยแต่ทัศนคติเขาความคิดเขาคือแบบยังกับคนจบด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะแต่บางคนนี่แบบโอ้ยอายุเยอะแล้วยังความคิดนี่ไม่ได้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะมันก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเราก็นะใจเขาใจเรานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกแยะให้ออกนะคะเรื่องของอายุก็ส่วนของอายุนะคะความคิดทัศนคติการดำเนินชีวิตของเขาถ้าเขาพร้อมที่จะดูแลเราอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่ไม่เสียหายนะทุกคนค่ะนะแล้วก็คน ผู้ปากีสถานเนี่ยหนุ่มๆปากีนะคะเขาก็จะแต่งงานกันช่วงที่แบบ อายุเขายี่สิบห้าถึงสามสิบห้าประมาณนั้นนะทุกคนค่ะถ้าเลยนั้นไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากจะยังอยากจะแต่งงานอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าช่วงนี้นะทุกคนค่ะมันเป็นช่วงที่แบบเขาเริ่มตั้งตัวได้แล้วเขาสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูแม่เลี้ยงดู คือคนในครอบครัวน่ะเขาสามารถที่จะเลี้ยงดูได้หมดแล้วนะทุกคนค่ะนะเขาก็สามารถที่จะแบบเอ่ออยากจะแต่งงานเป็นครอบครัวของเขาบ้างเขาก็สามารถที่จะดูแลสามารถที่จะดูแลเราได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปคิดมากหรอกนะคะว่า อายุน้อยๆอย่างเงี้ยจะดูแลเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะจะรับผิดชอบเราได้หรือเปล่านะคะนะแต่นะคะสิ่งที่เราควรจะคำนึงถึงเป็นสิ่งแรกเลยนั่นก็คือความเข้าใจซึ่งกันและกันนะทุกคนค่ะเมื่อแต่งงานกันมาแล้วเนี่ยมันต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมันก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะสามีชอบอะไรนะคะภรรยาชอบอะไรนะคะคือเราก็คือต้องเรียนรู้กันนะทุกคนค่ะนั่นก็คือสิ่งสำคัญนะทุกคนค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยอายุมัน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 ไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะว่าเราจะสามารถครองคู่กันไปได้แบบ จนตลอดรอดฝั่งไม่ได้การันตีว่าอายุเท่ากันแล้วจะอยู่ด้วยกันรอดอายุมากกว่าแล้วจะอยู่ด้วยกันรอดอายุน้อยกว่าแล้วจะอยู่ด้วยกันไม่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออายุมันไม่ได้แบบการันตีว่าเราจะแบบอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่านะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเราก็นะคนเรามันจะอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้มันก็ อยู่ที่ตัวเราเองนะทุกคนค่ะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคู่ของเราเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครนะคะอัลเลาะห์กำหนดมาแล้วว่าคู่ของเราเป็นคนนี้นะอายุเท่านี้นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้นะคะเราก็แค่รออย่างเดียวว่าเราจะได้แบบนั้นหรือเปล่านะคะนะคือเราไม่ได้ไปคาดหวังว่าเอ่อเราจะได้แฟนที่ perfect สามีที่ perfect สามีที่เลี้ยงดูเราได้สามีที่มีอายุเยอะกว่าสามีที่มีอายุเท่าเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราไม่รู้หรอกมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะเราก็ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดแล้วเราผลตอบรับออกมามันจะได้ยังไงนั่นแหละมันก็คือสิ่งที่เราทำณ อดีตและก็ปัจจุบันนะคะมันจะส่งผลไปถึงอนาคตแล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราทำมานั่นเองนะคะนะนั่นแหละขวัญก็มาตอบให้แล้วเนาะสำหรับคำถามนี้ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะนะเรื่องของอายุมากกว่าน้อยกว่านะทุกคนคะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อย่าไปซีเรียสกับมันมากอย่าไปเครียดกับมันมากนะทุกคนค่ะมันจะน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ช่างมันนะทุกคนค่ะมันอยู่ที่เราเนาะเราจะทำอะไรจะคิดอะไรจะพูดอะไรมันก็อยู่ที่ตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอายุมันก็เป็นแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นก็นะมันก็อยู่ที่เรานะคะว่าเราจะตัดสินใจยังไงว่าจะคบกับเขาไหมว่าจะแต่งงานกับเขาไหมนะคะนะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่เรานะทุกคนค่ะนะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังเนาะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าใครนะคะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะหรือว่าใครอยากจะสอบถามส่วนตัวเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook นะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะเพื่อนๆสามารถที่จะ add Facebook มาได้นะคะนะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆเข้ามารับฟังเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ